เฮ้ย
อุ้ย
มาแล้วครับเฮ้ยรุด
อุ้ย
รุดรุด
เกือบ
ม
เอ้
ี
ยโชว์โชว์ ปาด
แต้มแรกครับ แต้มแรกเกือบหลุด เฮ้ย
อุ้ย
เอ้าหมานี่เรื่องงูเหนียว
อุ้ย
หมานี่
หรืองู
เลี้ยวนี่อะ นี่ดิ มันป่าเลยงู
อุ้ยปลา
ปลาปลาปลาช่อนอีกแล้ว
โชว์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 
ไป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 คุณติดโคกคุณติดรุด
มามามา ถอยหลังด้วยพอดีคนไทย ว้าว
เอ อ มึงมึงคืนมึงเก่าแบบนี้นี่
เอา มือขึ้นอะไรบางนี่เหรอ
เออ
ปาด
ปลาคอหน่อย
เอาตัวหน่อยเนี่ย
หน่อยเอาตัวใส่ตามๆกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบมาพบกับช่องชมทุ่ง Channel มือนี้จะพามาใส่เบ็ดจ้ามากันสองคนตอนประมาณหกโมงครึ่ง
สี่โมง
เยอะ เออสิบหกนาฬิกากับ สี่โมงครึ่งเนาะ เหยื่อเบ็ดเหยื่อเหยื่อคือหยัง
เยอะเกียครับ ก่อค้าง ใส่เลย อ่ะถือไว้เลย ไหน นี่ไม้กับผู้สาวก็ก่อน ผู้สาว
บอกพี่พีถึกๆอยู่
พาดลอยนะครับ
เอาก็ไปใส่เลยเสียงหยัง
ลองดูครับไม้เก่าแต่ว่าขยับขึ้นมาครับ
หม่องที่เขาเคยมาใส่
เมื่อวาน
เมื่อวานแล้วจ้ะวันนี้มามาซ้ำอีกหนึ่งรอบ
ประมาณนี้นะครับ รับชมดู เห็นไหม เมื่อวานหมันครับได้หาตัว
ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้จักตัวเดี๋ยวเรา
ถือไว้ ไม่ถือกระสอบไป
ย่างไป
มือ มือเจ้าแล้วนี่คือรุ่น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม่องใส่ก่อนว่ามีน้ำบ่พอใส่บ่
อืมปานนี้ น้ำปานนี้เบิ่งให้พุ่น
น้ำฝน
น้ำฝน จึ๊บมันหมาน ลูกพ่อ
สี่โมงสี่ห้าโมงน่ะยังแดด อยู่เลย แดดจ้า
แดดไหมครับ เอา
เอาเสียบ
แดดจ้าครับแดดไหมครับ ครับปลาครับ
ได้แล้วเรียบร้อยย่างไปเบิ่ง ว้าย
ดีดีครับ
เขียด
เขียนเอา เอ้ยดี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 ลูกพ่อ ไป
ไปกันต่อเฮาก็สิย่างไปทางนี้แหละพี่น้อง
ต่อครับ
อันทางป่าหกๆนี่
นี่นะครับ ไปที่ลอดใส่ไป น้ำนี่แหละครับน้ำไหน้าน้ำหนองมวยหนองนะครับไหน้าเพิ่นบ่เฮ็ดเขา ไปไปนี่นะครับหมู่บ้านเราใส่อยู่พูนครับพวกทมหมด ได้อยู่ครับนี่ก็สิลอดใส่ขึ้นมาทางพี่นะครับ เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาลุ้นน้ำกันครับ กันดูมื้อแลงก็สิมายามอยู่ครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งน้ำกันว่าสิหมานคือยังมื้อวานบ่ครับ สิมีป่าบ่ครับข้างเทิงสิเป็นจังได รอลุ้นกันครับมื้อเช้าเจอกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนยามแลงครับ มาสิบ่ลงมาแล้วครับ พอดีเขียดเรือ บ่ได้ไต่ไม้ครับมื้อนี้ ก็เลยว่าสิมา เพื่อมันหลอนครับมันเปียกเหงื่อ ย่างมาหลายหลังก็ หลอนหลายหลังอยู่ครับ อุ้ยปลาเลี้ยนดีอยู่เด้ครับ ปลาเลี้ยนดีอยู่ ปลาเลี้ยนดีอยู่แต่ว่าบ่กิน หกความนี้ครับ นี่ฝนบ่ตกเขียดบ่ค่อยขึ้นปานใดครับเออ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  นี่ครับ มาอีกแล้ว กินไว้เดี๋ยวตัวนี้ จึบจึบจึบ ขึ้นไปอยู่ทั้งใบบัวกัน เยอะ นี่แต้มแรกเขายามแรง ยี่ คือแบบ นี่รุ่นนี้เลยดิป่า คือกล้องครับ อินจนยิก ป่า <laughs> ปลาคอหน่อย นี่ไปถือกล้องให้ครับมาบนเดียวยามแรง ไป มันสิคืออยู่บ่ ไม้เก่าได้นี่ครับ หนึ่งแต้ม ถัดมาจากหมองเก่าหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังหนึ่งกันครับ หลังนี้เขียดยังยังอยู่ เดี๋ยวใส่เงียวนะครับ ไปย่างไปยามกันว่าสิคือบ่ ย่างมาหลอนไปสู่หลังนะครับ ฮอด ทางสิเมีย สิเบิดแล้ว หลอนเกือบทุกหลัง เอ้า นี่ดิ หลังหนึ่ง หลังนี้อยู่อยู่ครับ โอ้นึกว่าสิหลอนสุหลัง แปลกอีหลีครับ มันปลากินเลือด มันเขียดหลุด นี่เลยปลาค่อน้อย โอ้ <laughs> เออ ตื่มกันอีกแล้วครับ ไม้นี่หลอนดีอยู่ครับ เฮ้ยเป็นจังได ตัวนี้น้อยแฮง <laughs> เฮ้ย ไป สองตัว ปลาค่อน้อยสองตัวครับ เดี๋ยวใส่เงียก่อนครับ บ่มีแนววางกล้องครับผม <laughs> เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันใหม่ครับ ไปครับมันคือยังฝนนี่ตกเนี่ยครับ ลมมาแล้วครับ แรงนี่ก็ได้ ปลาค่อน้อยสองตัวครับผม ไปก่อนครับฝนนี่ตก พี่ปลาสวบดีอยู่เด้ ไปครับมัน ฝนนี่ตกแล้วมื้อเช้ายังมาลุ้นนำกันครับ ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาครับ ตื่นเช้ายังมาลุ้นนำกัน ว่าสิหมานครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สิได้ตื่มกันจักตัวครับเจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมหลังจากเขาใส่เบ็ดไว้มื้อวานครับ
มื้อนี้เราก็สิ มาเบิ่งจ้าว่าเราได้บ่
เมื่อคืนนี่ได้สองตัวครับ
เมื่อคืน
พอ
เมื่อคืนมายามได้สองตัว ตอนนี้ประมาณ หกโมงเช้าฝนริน
ฝนลิ้นอยู่ครับ
เราต้องฟ้าวเด้อบัดนี้ บ่ได้ อันแรกบ่ได้จ้ะไปกันต่อ นี่ดิ
เอาอย่าง โอ้อันนี้สวบด้วยครับนี่ เหลือแต่เศษ เหลือแต่เศษเขียด
บ่ได้ปลา
อืม ปลามันมีหลายอยู่ดิมื้อคืนหล่อนไปสู่หลัง คันบ่ว่ายามยามมื้อคืนนี่ มันบ่ได้หยังครับ ได้ล่ะ
บ่มีไปเลย เออไม่ยะหลับ
ดึงคือดึงอยู่ เนี่ยว่ามันดึงยึดยึด
เอ้ยได้เหรอ
เป็นงูหรือเปล่า บ่เห็น
ไหน ปลาหรือเปล่า
เป็นงูหรือปลา เฮ้ย
อุ้ย
มาแล้วครับเฮ้ยหลุด
อุ้ย
หลุดหลุด
เกือบ
นี
เอ้
่
ยโชว์โชว์ ปาด
แต้มแรกครับ แต้มแรกเกือบหลุด บ้าบอ เกือบไปแล้ว
เกือบลงน้ำคืนเก่า
อี เลือดแตกเลย
เลือดคนบ่
เกี่ยว ฮะ เลือดป่าเนาะ โอ้ยเกือบ
เกือบบ่ได้
เกือบไปแล้วครับ ท่านผู้ชม
ไป
มาแล้วหนึ่งแต้ม จะใส่ใส่เนี่ยนะครับหก บางทีเขาใส่สามหลังนี่หรอเออเจ็ดหลัง ไม่หรอ
บ่จำบ่ได้ จักใส่ได้แน่จำบ่ได้นี่เด้หม่องหนึง มีไหมไม่มีไปกันต่อ
ได้อยู่ โอ
เอ้ย้
เหยียดโดดเจอทั้งโศก
โอ้ ว่าอยู่ มัน หม่องนี่เฮาใส่ไป
ตรงนี้เบิดแล้วครับบ่ได้ใส่
เฮาใส่ไปจักหลัง
เดี๋ยวดิจ้างไปครับคุณครับอ่องกบ ทมหน่อยไป
อยู่ทางพู้นค่ะ
เดี๋ยวยังเบิ่งนำกันไหมครับ
เดี๋ยวยังไปฮอดแล้วสิถ่ายถ่ายเบิ่งเด้อจ้า มาค่ะฮอดแล้วตอนแรกเฮาอยู่หม้องพู้นบัดทีนี้เฮามาฮอด กกทุ่มน้อยพอดี แม่นบ่ อันน้ำน้ำก็ท่วมหลายหลาย
โอ้นี่
ไปเบิ่งก่อนนะ
ดิ่งนับปักเจ๊กแจ๊กอยู่
บ่มีอิหยัง
ฝั่งนี้มันเป็นห้องน้ำเลยบ่มี นั่น บ่หมานเนาะ
นี่เด้ หม้องนี้ได้ใส่บ่
นี่แหละหม้องเมื่อคืนปุ่นเกียดไปแล้วบ่
อุ๊ย
หม้องหม้องเมื่อคืนได้ปลา
มื้อคืนได้หม้องนี้บ่
อือเอานี่อย่าว่าได้อีก
นั่นเด้
ต้องแม่นอีหลีครับ หม้องเมื่อคืนหม้องเก่าแบบนี้นี่
เอ้า มื้อคืนก็ได้หม้องนี้เหรอ
เออ
ปาด
ปลาคอน้อย
เอ้าตัวน้อยแท้
น้อยก็เอาตัวใส่ซ้ำๆกันล่ะ เมื่อคืน เมื่อคืนก็ได้หม้องนี้
หรือฝนเริ่มตกแรงแล้ว
ย่านเนี่ย อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน สองแต้มครับ
สองแต้มแล้ว
สองแต้ม
มา
มาฐาน มาฐานเกิน รวมกับมื้อคืนกับสี่แต้มนะครับไม้
มือในสองมันบ่
อินยิกเบิด เกี่ยวหลายๆมื้อคืนในสองแต้ม นี่แหละได้หมองนี้เลยนี่หมองเก่า แปลกอีหลีว่ะ
แสดงว่ามันนี้มีอีกไป
เฮ้ยผมไม่รู้หมอง ไม่เห็น กินกันกินที่นี่บ่ได้มา เช็คมันใช้ได้บ่เด็ด
นี่เด้
อู้คือเขาฟางจ้ะ อู้หลุดเลย
บ่บ่ได้มันวะนี่
บ่
หกเนาะ
เหยียดผ้าเขาปลาเลื่อนป่าผ้าเขาปลา ไม่ใช่ปลาหลุดบุแหละ
ไป โอ้ย
เอ็นเป็น จังจัง
นั่นอีกหมองนึงเลย
หาตาบ่ดีอู้นี่เขียนยัง
เขียดยังร้อยอองลองอองลองอยู่
ลองลอง
เขาได้
เก็บขึ้นไม่เดี๋ยววะเก็บเขียดไว้บ่
ทีมรถ
เพื่อมันแย้งได้มา บ่ได้มันบ่ได้ใส่เขียดไว้
เอาใส่ไว้
เอ้า
<coughs> ไปกันต่อ
แต่
เท่าใดแล้วนี่
นี่หลังนี่ไปยังไง มันนี่ นี่หลังนี่ก็เป็นหม่อง
ขึ้นดิ่งติงดิ่ง
เป็นป่าเลยงูเฮ้ย ดึงอยู่ดึงอยู่ เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวปลา
ปลา ปลาคอยหน่อยปลาคอหน่อย
อุ้ยเอามาขึ้นมาดิน ตายแล้วบ่
มันค้าหญ้าดิ
เออโชว์โชว์เออ สามแล้วบัดนี้
ปลาคอใหญ่
ปุ่น
อู้
จะแม่นหยังเบิ่งเอามาสิซื้อซุงนั่นให้ บ่ถือ
อ่ะ บ่ต้องถือก็ได้ ปลาคอใหญ่ <laughs> มีรุ่นเดียวกันไหมครับมีแต่ใส่ทั้งนี้
ตัวสำคัญเบิด
อืม
สาม เรียบร้อย
มันได้ตายที่นี่ มันเกี่ยวหญ้า คือแล้วครับคือแล้ว ฝนกระตกครับ เอ๊ะ ไปเอาไอ้นี่ไป
เพิ่นว่าพายุเข้ามื้อนี้
ตายบ่ตาย
บ่เก็บเขียด
ไปเขานี่มองนี่เนี่ยหมู่บ้านเราได้
หม้องเราได้คือแถวนี้เนาะ
คุณอันนี้ ร้อนอยู่ หมู่บ้านเราได้ ซอยนี่แหละ
มื้อนี้สิหมานบ่ตัวถ่ายยังไปเบิ่งหม้องพู้น
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ไปกันต่อ
เป็นต่อครับ โอ้ยหลังเหลือสองหลังเลย
เดิน
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้าหมานี่เรื่องงูเหนียว
อุ้ย
หมานี่
หรืองู
แล้วนี่อะ นี่ดิ มันป่าเลยงู
อุ้ยปลา
ปลาปลา ปลาช่อนอีกแล้ว
โชว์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 
ไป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 คุณติดโคกคุณติดรุด
มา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  ถอยหลังด้วยปะดิคนไทย ว้าว
แล้ว
เอ้ย
อะ
มองอุ้ย
คือจามเบ็ดแล้วคือจังสวบ สวบดีอยู่ไป โอ้กินเขาเลย เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
แต้มที่สี่ของเรา
หม่องเก่าหม่องเดิม
โมเมนต์มองเข้ามองเดิม
กะซอยเก่าไง
ซอยเก่าของมือวานที่ได้ ดินดีพร้อม
ปื๊ด เกี่ยวหญ้า มับมับ แสดงว่าหม้องนี้เราต้องใส่หลายๆแหน่จักหน่อย
เวิร์น ก็ที่ยามแล้วของเก่า
โตส่ำกันเนาะ
เออมีแต่ใส่เดียวกัน เฮ้ยปลาคอยใหญ่เลย แต่เก่ากินเนี้ยหลังนี่ ได้หรอ
ย่างไปเบิ่ง
ไม่สองหลัง
ได้บ่
ยังเหลือได้สองอันเลย
เมื่อวานเท่าไหร่หม้องนี้ได้จ้ะเนาะแม่นบ่สามหลัง
สามหลัง สามตัวต่อกันไป ย่างขึ้นไปทางบน
ไปกลับคืน
โอ้โหจะไปเก็บเบ็ด เดี๋ยวยังไปตั้งปุ่นก่อนครับเดี๋ยวเบ็ดกิน
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะ
เหลืออีก บ่
เหลืออีกจักหลังบ่หลายดอก
สี่หาหลังหรือเท่าไหร่บุ อีกว่าหลายครับ
ไปกันต่อพี่น้อง ฮอด แยกเขาแล้ว เออฝนเริ่มเทลงมา
ฝนเทลงมา
ต่อไปเข้าไปทางไหน
ที่แล้ว
ข้างหน้า
เหลืออีกประมาณ
สิบกว่าหลังบ่
กันยืนอยู่นี่เลย เหลืออีกประมาณเกือบสิบหลัง
นี่ โอ้ยนั่นดิ
กินอยู่
เขียด เขียดเหลือเหมือนเดิมนะ
บ่กิน อืมหกขวดบ่ ไปเลยเขียด
มองนี่บ้านใดๆเนาะแต่แต่เขายังมานี่
นั่นดีก็ได้หมดกกทมให้เดียวกัน
บ่นี่แม่มองทางนี่แม่ นี่เด้ บ่มีหยัง
เข้าป่า แต่ร่อนหล่อนหล่อน มีแต่หล่อนหล่อนหล่อน ฝนก็ตกบรรยากาศดีแล้ว
ย่านแต่ ไข่เนี่ย
บ่ไข่ดอก
ฝนตกแห้งบีบคอ
ตากฝนส่ำนี้ก็สิไข่ เหลืออยู่
โอ้ย
เขียดพ่อพญานี่ ตัวใหญ่
ทิ่มซะ
ไว้เห็นบ่ ทำงาน แล้วแล้ว
ปล่อยมันออกหากิน
เฮ็ดเฮ็ดงานแล้วแล้วปล่อยเลย
เกลียดตัวนี้เกาะอย่างเด้อ
ไปกันต่อ
มันบอกกูยังได้ไปต่อนะคนเลยยังถูกปล่อย
ได้ล่ะ
นี่เด้
เป็นหมอบ
อุ้ย แม่นบ่ เบิ่ง
ๆดึงเงียบๆอยู่งูหรือหยัง ปลาปลาดำอยู่
ปลา
ปลาอีกแล้วครับท่าน เอ๊ะ คือเป็น เศษเป็น
ใส่ อุ้ย ระวังหลุด
คือดินดีแท้
ยกขึ้นเบิ่งน่ะ
ดินดีแท้โชว์ก่อนครับ
ว้าว
หลุด
ตัวซ้ำอัน
อื้อ
กันเบิดเลย
คันตัวน้อยก็บ่หลุดหนี ว้าว
ว้าวตัวที่
ตัวที่สี่แล้วฮะ
ห้า
ตัวที่ห้า ว้า
อือ
วมาแล้วครับ เช้านี้ ห้าตัวแล้วครับเอ็นยองมัน มาฐานอยู่ ใส่แต่หมกเก่าเนี่ย
<coughs> ไปกันต่อ
หมาน หมาน
<coughs>
หมานครับท่าน
มันไปกับไอไม่เลย
นี่มันขึ้นได้นี่แหละอีกตัวหนึ่ง
มันขึ้นกันอะไรนี่มันบ่ ทำการปลดปล่อยเขียดจ้ะ
หมดไป ไปเบิดเกียด
ไป ทางนี้เขาบ่ได้ไปนะทางพู้นเนาะ จะไปหม้องใดแหน่จำบ่ได้
ไม่ได้ เป็นเราเอง
บ่มีหยัง
เหลืออยู่ สองหลังมั้ง
หกบ่ทางน่ะ
เอาถือไปครับ
อื้อวันนี้ปลาเฮาได้
เหลืออยู่เปล่า
อ้าวโชว์ผลงานวันนี้
หมดแล้ว เล็กตัวก็
มื้อนี้เฮาได้ห้าตัว
อ่าตัวครับเมื่อคืนได้อีกสองตัว
มื้อคืนสองตัวเป็นเจ็ดตัวใส่สามสิบห้าหลัง
สามสิบห้าหลังเจ็ดตัวครับ นะครับ
คุ้มค่าแล้วล่ะ
ปลาช่อนตอนนั้นตัวน้อยครับรุ่นน้อย
เราบ่ค่อยได้ตัวใหญ่เนาะได้ตัวส่ำนี้เบิด
ๆนี่ได้จำนี่แหละ ไปครับกลับบ้านหมานแล้วครับ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่นะครับ ผลประกอบการเขาได้เจ็ดตัวครับรวมทั้งเมื่อคืนน้ำ แล้วคลิปหน้าจะมาเบิ่งน้ำกันไหมครับว่าจิ ได้หลายปันใดว่าสิไปหาใส่ทั้งใดเจอกันคลิปหน้าครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะด้วยจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ